Kick.
เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับวันนี้พบกับผม Bewty B Channel วันนี้บิวจะมาทำคลิปจัดอันดับ 5 ตัวละครที่มีผู้เล่นใช้งานน้อยที่สุดนะครับ หรือไม่ค่อยมีใครเล่นนะครับ งั้น เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเราไปดูว่ามีตัวละครตัวไหนบ้างเป็นตัวละครที่คุณผู้ชมคิดไหมหรือเป็นตัวละครที่คุณผู้ชมชอบเล่นกันบ้างหรือเปล่านะครับไปกันเลยดีกว่าครับ
คำเตือน การจัดอันดับนี้ทางเจ้าของช่องได้เป็นคนจัดอันดับขึ้นมาเอง หากข้อมูลผิดพลาดหรือไม่ถูกต้องก็ขออภัยด้วยนะครับ
อันดับ 5 นิกิตา ครับสำหรับความสามารถของนิกิตานะครับก็คือเพิ่มความเร็วการ reload 24% กระสุน 6 นัดสุดท้ายของปืน SMG เนี่ยจะทำความเสียหายเพิ่มขึ้น 24% นะครับซึ่งความสามารถ ของนิกิตาเนี่ยก็ถือว่าดีอยู่ในระดับหนึ่งนะครับแต่สาเหตุที่ทำให้นิกิตาไม่ได้รับความนิยมเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่า skill ของตัวละครเนี่ยไม่เด่นพอนะครับ ความสามารถไม่เด่นแล้วเนี่ยคนก็เลยเล่นน้อยนะครับ คือ skill ตัวละครของนิกิตาเนี่ยถ้าเกิดคนใช้เป็นเนี่ยบอกเลยว่าจะเก่งมากๆนะครับ ตัวละครนี้นะครับจะเหมาะกับคนสายบวก ในระยะใกล้นะครับบอกเลยว่า ถ้าใช้ตัวละครนี้เป็นนะครับจะเด่นมากแต่ว่าคนเล่นน้อยนะครับคือเล่นโหมด 4v4 เป็นร้อยรอบเนี่ยก็คือไม่เจอนิกิตาเลยนะครับเจอครับแต่น้อยมากน้อยแบบน้อยที่สุดนะครับ อันดับที่ 4 แอนดรู ครับสำหรับ skill ของแอนดรูนะครับคือลดอัตราความเสียหายของเกราะนะครับ ซึ่ง skill ตัวละครตัวนี้นะครับไม่เด่นนะครับ คนก็เลย เล่นตัวละครตัวอื่นนะครับซึ่ง skill มันแค่ลดอัตราความเสียหายของเกราะนะครับผู้เล่นส่วนมากจึงเลือกใช้งานตัวละครตัวอื่นนะครับอย่างเช่นโครโนหรือเคลลี่นะครับก็เลยทำให้ตัวละครนี้นะครับ ไม่ค่อยได้รับความนิยมแล้วก็ผู้เล่นน้อยมากๆนะครับอย่างเช่นในโหมด 4v4 เนี่ยบิวเล่นลง100รอบนะครับก็เจอน้อยนะครับน้อยมากพอๆกับนิกิตาเลยนะครับ อันดับ 3 โอลิเวีย ครับสำหรับ skill ตัวละครตัวนี้นะครับถ้าเราชุบเพื่อนเนี่ยเพื่อนจะได้เลือดเพิ่มนะครับ ซึ่งสาเหตุที่ตัวละครตัวนี้ได้รับความนิยมลดลงนะครับก็คือ ตัวละครตัวนี้เนี่ยจัดอยู่ในสาย support เพื่อนนะครับหรือสาย heal ครับ อันดับที่ 2 มิชา ครับสำหรับ skill ของมิชานะครับ ขณะขับรถนะครับจะเพิ่มความเร็วและตกเป็นเป้าหมายของศัตรูนะครับยากขึ้น ลดความเสียหายในขณะขับรถนะครับ skill ตัวละครนี้ครับไม่ได้เด่นด้านสายบวกนะครับ แต่จะเด่นในด้านสายขับรถนะครับ สาเหตุที่ทำให้ตัวละครตัวนี้ไม่ได้รับความนิยมนะครับ ก็เพราะว่าผู้เล่นส่วนมากจะเล่นสายบวกหรือสายโจมตีนะครับ มากกว่าการขับรถเล่นในเกมนั่นเองนะครับ ก็เลยทำให้ตัวละครตัวนี้แบบ เจอได้น้อยนะครับ ในโหมด 4v4 หรือแทบจะไม่เจอเลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้จำเป็นนะครับ skill ของมันไม่ได้จำเป็นต่อโหมด 4v4 มากเท่าไหร่นะครับ อันดับ 1 นูล่าและไพรมิส ครับสำหรับ 2 ตัวละครชายหญิงนี้นะครับ ไม่มี skill ติดตัวนะครับ และไม่สามารถเพิ่ม skill ตัวละครตัวอื่นเข้ามาได้นะครับ เนื่องจากไม่ได้รับความนิยมเลยทำให้ผู้เล่นไม่ค่อยนิยมเล่นตัวละคร 2 ตัวนี้นะครับ แล้วก็พบได้น้อยมากๆเลยนะครับ หรือไม่มีเลยนะครับ เพราะว่าเป็นตัวละครที่แบบอยู่มา เพราะว่าเป็นตัวละครที่ มีมาตั้งแต่ Free Fire แบบเริ่มเปิดตัวใหม่ๆนะครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับ กับการจัดอันดับตัวละครที่ ผู้เล่นส่วนใหญ่ไม่ค่อยเล่นนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากอยากให้บิวทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ หรือถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ จะทำการแก้ไขให้เร็วที่สุดสำหรับวันนี้ก็ขอกลับลาคุณผู้ชมก่อนครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ